เจ็บพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตาอีกเลยเธอเขาเธอรักกันเฉยๆเขาก็รักเธอเขาเธอรักกันเฉยๆเขาก็รักเธอเขาเธอรักอย่าไปวิ่งตามคนที่เขาไม่เคยรักเรา
รู้สึกว่าหนูทำได้เต็มที่ที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้แล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราได้สื่อสารกับกรรมการ ได้สื่อสารกับคนดู หนูไม่รู้ว่าเขาจะได้รับไหม แต่ว่าหนูได้ปล่อยมันออกไปหมดแล้วค่ะ ในทุกๆก้าวที่หนูเดินทุกสิ่งที่หนูทำหนูมีโอกาส หนูเชื่อเสมอว่าหนูทำได้ค่ะ โหดมาก หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องมาแบ่งแบบเป็น win zone red zone อะไรแบบเนี้ยมันโหมันมันสุดยอดมันบีบคั้นหัวใจมากพี่
I stay out too late.
รอบที่แล้วอ่ะคือพอมันเป็นเพลงไทยแล้วเป็นเพลงช้า ด้วยความที่แบบว่าเราแบบคุ้นชินค่ะพอมันมาเป็นเพลงสากลแล้วเราไม่คุ้นชินอีก มันใช้เสียงที่สูงแล้วก็เต็มกว่าเพลงไทยสำหรับแอนคือแบบยากมากๆค่ะ
เราจะแบ่งตรงไหนเหมาะสมกับใครออกมาแล้วทำให้กลุ่มดูดี
อยากลองท่อนแรกของเพลงไหม ไม่ค่ะ ไม่คิดเลยค่ะ มันเป็นครั้งแรกที่ทุกคนจะเห็นเราเหมือน first impression นะคะ ต้องแบบเป๊ะอะค่ะ คิดว่าตั้งแต่รอบออดิชั่นถึงวันนี้ ตัวหนูเองพัฒนาการขึ้นเยอะมาก เหมือนเป็นแอนนี่ในเวอร์ชั่นที่คิดแก้ปัญหาได้อะค่ะ
Comfort zone. I'll stay up too late. Got nothing in my brain. That's what people say. Mm-hmm. That's what people say. Mm-hmm. I go out too many dates, <laughs> but I can make them stay. At least that's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. But I keep cruising, can't stop, won't stop moving. It's like I got this music in my mind saying it's gonna be alright. 'Cause the Gonna play, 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 play. And the haters gonna hate, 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 hate. Baby, I'm just gonna shake, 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 shake. I shake it off, I shake it off. Ooh, heartbreaker's gonna break, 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 break. And the fake is gonna fake, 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 fake. Baby, I'm just gonna shake, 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 shake. I shake it off, I shake it off. I never miss a I shake it off, I, I, I shake it off, I shake it off, I, I, I shake it off, I shake it off, I, I, I shake it off, I shake it off.
และนี่คือ Shake It Off จาก Comfort Zone ครับ
หนูน่าจะมีสิทธิ์ที่จะทำให้กรรมการเลือกหนูเข้าไปค่ะ เพราะว่าหนูเต็มที่มากแล้วท่อนแรปหนูคิดว่าหนูทำได้ดีมาก
หนูว่าหนูทำได้ตามที่ตัวเองคาดไว้ค่ะ คือหนูไม่ได้ผิดพลาดอะไรค่ะ
ใจหนึ่งก็คิดว่าเป็นหนู อีกใจหนึ่งก็ไม่คิดว่าเป็นหนู แบบมีคนที่ทำเพลงสองได้ดีกว่าหนู หนูก็เลยคิดว่าเขาน่าจะตีตื้นขึ้นมาได้
จากคะแนนสะสมในการฝึกซ้อมและผลงานในวันนี้
ต้องบอกว่าในทีมเราทุกคนความสามารถแบบดีมากๆ ทุกคนเก่งหมด แต่ถามว่าหวังไหม หนูหวังมากเลยค่ะ
มาที่น้องๆทั้งสามคนนะครับ อยากจะพูดความรู้สึกอะไรกับทางรายการหรือว่าเพื่อนๆบ้าง เริ่มที่แอนนี่ครับ
ก็หนูอยากขอบคุณรายการ idolparadise นะคะ ที่รับหนูเข้ามาในรายการ แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนร่วมทางทุกคน ขอบคุณคณะกรรมการ ที่คอยให้คำแนะนำพวกเราเสมอ หนูจะเป็นแอนนี่ที่เข้มแข็งขึ้นในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ